สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับใจซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา FC มารับชมแนวทางลาวสตาร์นะคะ วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 นะคะทุกท่านค่ะ วันพฤหัสบดีค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ถ้าสมมติว่าท่านไม่ชอบนะคะ ให้รอดูเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปได้ เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน แต่ FC จะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวัน ทุกรอบในแต่ละวันนะคะทุกท่านค่ะ ทุกคนก่อนอื่นเราไปรับชมวันที่ 2 ก่อนนะคะ ว่าเข้าหรือหลุด วันที่ 2 จะให้เด่น 3 และ 2 มา 6 8 6 2 9 เด่นมา 2 เข้าคู่ 2 9 9 2 เป็นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน เด่นมา 2 เนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันมาเลข 9 เลข 4 หลุดนะคะ เอาได้บอพี่น้องน่าจะได้กันอยู่นะคะ ทุกคนค่ะ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนถ้าใครชอบก็ตามตัวนะคะ ใครไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านเด้อพี่น้องเด้อสถิติมีเข้ามีหลุดนะคะ ทุกคนไม่ได้เข้าทุกวันแล้วก็ไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ขอให้ FC ทุกๆคนทุกๆท่าน มีสติในการรับชมกันด้วยนะคะ ทุกคนก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่เรามาดูวันที่ 3 ต่อเลยแล้วกันเนาะพี่น้องเห็ดอย่างไรอย่างพร้อมกันวินได้พี่น้องคะบางวันนะคะ พูดไปพูดมาขอโทษขอไป ทุกคนวันที่ 3 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ ใจได้เด่นอยู่ที่ 9 และ 8 นะคะทุกท่านคะมาดูคู่ความน่าจะเป็นค่ะทุกคน 9 ค่ะ 9889 9449 9009 9669 8 ค่ะ 866 8668 มาแล้วนะคะทุกคนเมื่อวานนี้ FC ไม่ชอบ FC ชอบก็ตามนะคะ ไม่ชอบตัดออกเนาะพี่น้องแต่ใจจะไม่จับเนาะพี่น้องเนาะ8558 8008 8228 8118 ค่ะทุกคนค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ 9889 นะคะทุกคน คู่ที่ชอบหนึ่งคู่เนาะค่ะทุกคนค่ะ เจมัก 8118 เด้อค่ะ พี่น้องมักก็ตามเจได้ บ่มักบ่ชอบให้พี่น้องผ่านได้ มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ แล้วเจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อท่านจะชอบเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันพฤหัสอยู่ที่ 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล 55 เลข 5 กับเลข 0 FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน เรามาดูกันค่ะทุกคน เด่นอยู่ที่ 9 และ 8 เด่นประจำวัน 5 และ 0 เป็น 9559 9009 นะคะทุกคน 9559 บ่ได้จับให้ พี่น้องมักก็ค่อยตามเด้อค่ะ 8 ค่ะ 8558 8008 จับให้ทั้งสองคู่ ส่วน 9449 9669 8228 เจหาความน่าจะเป็นวางไว้ให้ ถ้า FC ชอบก็ค่อยตาม ถ้า FC ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านเนาะค่ะทุกคนค่ะ ค่ะ สำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ 3 กรกฎาคม 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกๆ ท่านมอบให้ สำหรับวันนี้เจขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขๆ หมานๆ กันสุผู้สุคนพี่น้อง สวัสดีค่ะ